ปกคลุมลาวเวียดนาม ด่านต่อไปไทยเต็มๆ รอบนี้แรงพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับจังหวะตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศในช่วงเย็น วันพฤหัสบดีที่หนึ่งกุมภาพันธ์ ซึ่งในวันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือน บริเวณพื้นที่จะมีอากาศหนาวเย็นประเทศไทยทางตอนบน พื้นที่ฝนประเทศไทยทางตอนบน และพื้นที่ฝนบริเวณภาคใต้ รวมถึงการพยากรณ์อากาศในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า การพยากรณ์อากาศในอีก เจ็ด วันข้างหน้า ภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้าน จะเป็นเช่นไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับในช่วงนี้ บริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน ภาคเหนือ อีสาน กลาง ตะวันออก กรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงภาคใต้ บริเวณพื้นที่ไหน อุณหภูมิเริ่มเพิ่มสูงขึ้นกันบ้าง เริ่มมีหมอกในตอนเช้า หมอกหนา หมอกบาง ในตอนกลางวันเริ่มมีอากาศร้อนขึ้น อากาศอุ่นขึ้น รวมถึงมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา หรือบริเวณพื้นที่ไหน มีแค่อากาศร้อน และมีหมอกเข้ามาแต่ไม่มีฝน อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนะครับ เพราะอะไรจึงมีหมอกเข้ามาในช่วงนี้ เพราะอะไรจึงมีฝนเข้ามาในบางพื้นที่ ก็เพราะว่าในด้านของบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นที่เคยปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน รวมถึงทะเลจีนใต้ เริ่มอ่อนกำลังลงแล้วนะครับ ในด้านของการอ่อนกำลังลง จากบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังแรง เป็นกำลังปานกลาง และในขณะนี้เป็นกำลังอ่อน รวมถึงจะมีลมตะวันตกในระดับบน พัดเข้ามาปกคลุมบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ ในด้านของการถอยของเส้นไอโซบาร์ทำให้ภาคอีสานและภาคตะวันออกอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้น ส่วนภาคเหนือมีปัจจัยคือลมตะวันตกพัดเข้ามาปกคลุม ดังนั้นภาคเหนือจึงยังคงมีอากาศหนาวเย็น และอุณหภูมิลดลงอีก หนึ่งถึงสอง องศา ในด้านของลมใต้ และลมตะวันออกเฉียงใต้ แต่ยังคงเป็นปัจจัยที่ทำให้บริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน มีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาในบางพื้นที่ บริเวณภาคเหนือ อีสาน กลาง ตะวันออก กรุงเทพมหานครปริมณฑล ก็ยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา แต่ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนส่วนใหญ่ จะเน้นเป็นกลุ่มฝนเล็กน้อยในบางพื้นที่นะครับ ยังคงมีฝนประปรายตั้งแต่ในวันนี้ หนึ่ง กุมภาพันธ์ จนถึง สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ และจะเริ่มมีบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็น ที่มีกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรง แผ่ลงมาปกคลุมบริเวณพื้นที่ เวียดนามทางตอนบนและลาวทางตอนบน ในช่วงวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด หลังจากนั้นในช่วงเย็นของวันที่ เก้า หลังจาก ยี่สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไป จะเริ่มมีลมกระโชกแรง บริเวณพื้นที่ภาคอีสานฝั่งตะวันออก สิบ กุมภาพันธ์ ลมกระโชกแรงมาที่บริเวณพื้นที่ ภาคอีสาน ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ทางตอนบน และมวลอากาศเย็นในระลอกนี้ จะทำให้บริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน มีอุณหภูมิลดลง ประมาณ สามถึงห้า องศา ขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนจากกรมอุตุกันอย่างใกล้ชิดนะครับ ต่อไปแอดมินจะพามาดูที่ด้านของการพยากรณ์อากาศ บริเวณพื้นที่ภาคเหนือ ภาคเหนือตอนบนของภาค จะมีอากาศเย็นถึงหนาว มีหมอกในตอนเช้า และอุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสอง องศา ทางตอนล่าง อากาศจะเย็น จะมีหมอกในตอนเช้า จะมีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด สิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ด องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบหก องศา บริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด และจะมีน้ำค้างแข็งบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด สี่ถึงสิบสอง องศา ลมตะวันตก ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เริ่มมีหย่อมความกดอากาศต่ำจากความร้อนสวิงตัว เข้าปกคลุมบริเวณพื้นที่ดังกล่าว แต่ยังคงมีอากาศเย็น และมีหมอกเข้ามาในตอนเช้า ทำให้อุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นอีกเล็กน้อย โดยจะมีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสาม องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศา บริเวณยอดภูจะมีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด สิบสองถึงสิบหก องศา ลมตะวันออก ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง จะมีอากาศเย็น จะมีหมอกในตอนเช้า จะมีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศา และสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง กรุงเทพมหานครปริมณฑล จะมีหมอกในตอนเช้า จะมีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคตะวันออก จะมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้นอีกเล็กน้อย จะมีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ ส่วนมากตามแนวชายฝั่งทะเล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร พยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ ฝั่งตะวันออก จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบ ส่วนมากบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ปัตตานี และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศา ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งและบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ดังนั้นขอทุกท่านติดตามประกาศ พยากรณ์อากาศและคำเตือนจากกรมอุตุอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ